ถ้ายังทำแบบนี้คอลลาเจนในร่างกายถูกทำลายแน่
หนึ่ง การตากแดดนานๆ หรือแสงไฟ ยู วี จากในบ้านก็สามารถทำลายคอลลาเจนได้ แสง ยู วี มันจะทะลุเข้าไปถึงชั้นหนังแท้ และเข้าไปทำลายเซลล์จนถึงระดับ ดี เอ็น เอ
สอง ความเครียดมันจะทำให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนแย่ๆออกมาและทำให้เกิดอนุมูลอิสระมากขึ้นทั้งสองสิ่งนี้มันจะไปเพิ่มการทำลายคอลลาเจนในร่างกาย
สาม อาหารที่มีน้ำตาลสูง น้ำตาลจะเข้าไปจับตัวกับโปรตีน เรียกว่าปฏิกิริยาไกลเคชั่น ทำให้สารคอลลาเจนในร่างกายของเราสูญเสียไป
สี่ การดูดบุหรี่สารพิษในบุหรี่มีเป็นพันชนิดมันจะไปทำลายคอลลาเจนและทำให้ร่างกายของเรานั้นสร้างคอลลาเจนได้ไม่ดีด้วย
ห้า ความแก่ เซลล์ที่เสื่อมสภาพก็ทำให้สร้างคอลลาเจนได้ไม่ดีอยู่แล้ว แถมเมื่ออายุมากขึ้น อนุมูลอิสระก็เพิ่มมากขึ้น ทำให้สูญเสียคอลลาเจนไปหมด
หากเพื่อนๆกำลังมองหาคอลลาเจนคุณภาพพรีเมียมสามารถกดสั่งได้ที่ตะกร้าข้างล่างนี้ได้เลย
แต่ก่อนจะทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารใดๆ เพื่อนๆ ควรปรึกษาแพทย์หรือนักโภชนาการเพื่อให้ได้รับคำแนะนำที่เหมาะสมและปลอดภัย
ความรู้ดีๆยังมีอีกเยอะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่องเรา
และคอมเมนต์เข้ามาคุยกับเรา หรือเข้ามาพูดคุยกับเราผ่านทางไลฟ์สดนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า
เจอกันใหม่คลิปหน้า